สาวสวยกับดอกไม้เป็นของคู่กันนะคะ สวยมากนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เห็นไหมดูแล้วสดชื่นนะคะ นี่คลิปเรียวๆเลยนะคะ สวยจริง ๆนะคะ สาวชุดไทยกับดอกไม้สีเหลืองเนาะสวยค่ะ สวยจริงๆ สวยสุดๆเลยนะคะ อุ้ยอุ้ยโอ้ my god ผึ้งต่อยช่วยด้วย โอ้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 ไม่ค่อยเข้าท่าแล้วนะคะ โอ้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  my god โอ้ my god ขนาดผึ้งยังแบบว่า โอ้ มาชมความงามเลยนะคะ วันนี้ได้รับคำชมทั้งวันเลยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ โอ้ อะไรอ่ะ ผึ้งต่อยผิงหรือเปล่านี่ โอ้ นี่ไงนี่มีผึ้งจริง ๆ ด้วยค่ะ มีผึ้งจริงๆด้วยนะคะ มีผึ้งมีผึ้งระวังระวัง คนสวยต้องคู่กับดอกไม้นะคะ ใส่ชุดไทยสวยๆนะ จัดไปนะคะ สาวสวยต้องคู่กับดอกไม้ ระวังผึ้งกลัวผึ้งต่อย โอเค สดชื่นเนาะ bye bye.